สรุปหนังสือเบื้องลึกของสมองที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เขียนโดยเดวิด อีเกิลแมน สมองของมนุษย์คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของธรรมชาติ มันไม่เพียงแต่ควบคุมการหายใจ การมองเห็น การคิด และการเคลื่อนไหว แต่ยังเป็นรากฐานของความทรงจำ ตัวตน ความรู้สึก และความคิดสร้างสรรค์ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเพื่ออธิบายว่า สมองของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบสำเร็จรูป แต่เป็นระบบที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ผู้เขียนเรียกระบบนี้ว่า เดินสายแบบมีชีวิต หมายถึงสมองที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และหน้าที่ของตัวเองตามประสบการณ์และสิ่งแวดล้อม เนื้อหาสำคัญ หนึ่ง สมองไม่ใช่เครื่องจักรที่ตายตัว ผู้เขียนเปรียบเทียบสมองเหมือนสนามก่อสร้างที่ไม่เคยหยุดทำงาน เพราะทุกสิ่งที่เราประสบพบ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง กลิ่น การเคลื่อนไหว ล้วนกระตุ้นให้สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆอยู่เสมอ สอง เด็กมีสมองที่ยืดหยุ่นมากที่สุด แต่ผู้ใหญ่ก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ ช่วงวัยเด็กเป็นช่วงที่สมองมีความยืดหยุ่นสูงที่สุด เด็กสามารถเรียนรู้ภาษา ทักษะ หรือการเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว แต่ผู้เขียนย้ำว่า แม้จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว สมองก็ยังคงปรับตัวได้อยู่ เพียงแต่ต้องใช้เวลานานขึ้น และต้องฝึกฝนซ้ำๆมากขึ้น สาม ประสบการณ์กำหนดโครงสร้างของสมอง สมองจะปรับโครงสร้างตามสิ่งที่เราทำซ้ำๆ เช่นหากเราฝึกเล่นเปียโนทุกวัน สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว นิ้วจะขยายตัวและเชื่อมโยงเข้มแข็งขึ้น ในทางตรงกันข้าม หากเราหยุดใช้ทักษะนั้น เส้นทางประสาทก็จะค่อยๆจางหายไป หลักการนี้อธิบายได้ทั้งเรื่องการเรียนรู้ การลืม และการพัฒนาทักษะต่างๆ สี่ สมองไม่จำกัดอยู่แค่ประสาทสัมผัสที่มีมาแต่กำเนิด โดยปกติสมองจะรับข้อมูลจากตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง แต่ผู้เขียนอธิบายว่า สมองสามารถตีความข้อมูลใหม่ๆได้ หากได้รับการฝึก และเมื่อฝึกไปเรื่อยๆ สมองก็จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจ สมองไม่ได้เกิดมาเพื่อรับข้อมูลแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น แต่สามารถเรียนรู้ที่จะเข้าใจสิ่งใหม่ได้เสมอ ห้า สมองปรับตัวเมื่อเกิดการสูญเสีย มีกรณีศึกษามากมาย ที่ผู้พิการสามารถใช้สมองส่วนอื่นชดเชยประสาทสัมผัสที่หายไป เช่นคนตาบอดบางคน มีสมองส่วนประมวลผลภาพ ถูกนำมาใช้ประมวลผลเสียง ทำให้พวกเขาฟังเสียงได้ละเอียดกว่าคนทั่วไป หก ความจำคือการสร้างใหม่ ไม่ใช่การเก็บภาพถ่าย ผู้เขียนอธิบายว่า ความจำของมนุษย์ไม่ใช่การเก็บภาพหรือเสียงไว้แบบตายตัว แต่คือการสร้างเครือข่ายการเชื่อมโยงใหม่ ทุกครั้งที่เรานึกถึง เมื่อเราระลึกถึงเรื่องใด เราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ดังนั้นความทรงจำอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และยังอธิบายได้ว่า ทำไมคนเราจึงจำเรื่องเดียวกันแตกต่างกัน หรือความทรงจำบางอย่างเปลี่ยนไปตามอารมณ์ในช่วงเวลานั้น เจ็ด การเรียนรู้คือการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ไม่ว่าจะเป็นภาษา ดนตรี กีฬาหรือวิชาการ ล้วนต้องอาศัยการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมอง ยิ่งเราฝึกซ้ำมากเท่าไร เส้นทางเหล่านี้ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น แปด ความคิดสร้างสรรค์ เกิดจากการเชื่อมโยงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สมองที่มีประสบการณ์หลากหลาย จะมีเส้นทางประสาทที่เชื่อมโยงกันหลายทิศทาง ทำให้สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่ดูไม่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน กลายเป็นความคิดใหม่ๆ หรือแนวทางแก้ปัญหาที่แปลกและสร้างสรรค์ ดังนั้นการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยกระตุ้นสมองให้สร้างความเชื่อมโยงใหม่ๆได้มากขึ้น เก้า สมองกับเทคโนโลยีในอนาคต ผู้เขียนเชื่อว่าในอนาคต มนุษย์จะสามารถสร้างประสาทสัมผัสใหม่ๆผ่านเทคโนโลยี เช่นการเชื่อมต่อสมองเข้ากับข้อมูล จากโลกภายนอกโดยตรง และฝึกให้สมองตีความข้อมูลเหล่านั้น เป็นประสบการณ์แบบใหม่ เช่นการรับรู้ สภาพอากาศ หรือข้อมูลตลาดหุ้น ผ่านความรู้สึกในร่างกาย หากเราฝึกสมองให้เข้าใจ มันก็จะเรียนรู้ได้เหมือนเป็นประสาทสัมผัสจริงๆ สิบ ตัวตนของเราเปลี่ยนแปลงได้ เพราะสมองเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตัวตนของเราจึงไม่ใช่สิ่งคงที่ แต่เป็นผลรวมของประสบการณ์ ความทรงจำ ความเชื่อ และสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน นั่นหมายความว่า หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนิสัย ความคิด หรือทัศนคติ ก็สามารถทำได้จริง เพียงแต่ต้องอาศัยความตั้งใจ การฝึกฝน และการป้อนประสบการณ์ใหม่ให้สมองอย่างต่อเนื่อง บทสรุป หนังสือเบื้องลึกของสมองที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทำให้เราเข้าใจว่า สมองไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดตายตัวตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นระบบที่ยืดหยุ่น ปรับตัว และพัฒนาได้ตลอดชีวิต หลักการของเดินสายแบบมีชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่ควรมองตัวเองว่าเป็นคนแบบนี้ตลอดไป เพราะสมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากเราตั้งใจและให้เวลาสมองได้เรียนรู้ เส้นทางใหม่ๆจะค่อยๆถูกสร้างขึ้น และเราจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ดังนั้นชีวิตของเราจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกลิขิตไว้ล่วงหน้า แต่คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราป้อนให้สมองในแต่ละวัน หากเรากล้าเปลี่ยน เราก็สามารถกลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายมากขึ้น